โอ้ย สิคุ้มบ่น้อพี่น้อง ซูมเข้าไปอันเนี้ย ขนของห้างก็ขนคักโพดขนโพเด้พี่น้อง นี่เบิ่ง เบิ่ง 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 สิคุ้มบ่น้อกับของห้างที่ขนนี่ เบิ่ง โอ้ เบิ่ง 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 พี่น้องเบิ่ง อยู่นิ่งๆ นี่ล่ะเนาะ
เดี๋ยว
เห็นบ่ โอ้ย มันสิคุ้มบ่ล่ะ กับของห้างเพิ่นเนี่ย เบิ่งเนี่ย เสือกกะเป็นตะงวยใส่รถบ่ล่ะ
เธอ มันเราอยู่ข้างหลัง
เบิ่ง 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 เอ้า
มันสิงวยใส่รถ เป็นตาปีนตีลังกาเลย
ฮอดไสน้อ นั่น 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 อยู่ห่างๆ เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ห่างๆ ต่อเนี่ยนี่ก็อยู่ห่าง
ขับแซงไปเลย
เดี๋ยวถ่ายคลิปให้
อย่าลืมยูเทิร์นร้านเดียว
ให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะ ก็สิโพดโพเบิ่งนี่ มันสิคุ้มบ่ล่ะกับอัน ค่าอันนี้น่ะ หนึ่งอุบัติเหตุ
รถคว่ำเด้
อันตรายเด้อพี่น้อง ขึ้นสูง มันสูงโพด
รถปิกอัพ
ยูเทิร์นไหนเหรอ
ยูเทิร์นนี่แหละข้างหน้า
เอาให้เพิ่นไปเดินทางปลอดภัยเด้อ แต่งแรงแต่งแรงไปละพี่น้องนะ เออ ไปบัดนี้เจ้า
มันจะโงย
โอ้ย เห็นมาแต่บักไกล ไป เห็นก่อน เห็นก่อน ไปแล้ว